เด็กผีทุกคนครับ ถ้ากระดูกของวูล์ฟเวอรีนคืออะดาเมนเทียม แสดงว่ากระดูกของลุค ชอเนี่ยแม่งคือแก้วแน่นอน และเป็นแก้วเกรดต่ำด้วย แก้วบางๆ ไม่มีความหนาอะไรเลย โดนอะไรมาสะกิดนิดเดียว แม่งแตกแม่งร้าว เจ็บตลอด และคลิปในวันนี้พี่อ้นจะพาทุกคนไปดูกันว่า ตั้งแต่ลุค ชอ turn pro เป็นนักเตะอาชีพ เจ็บไปแล้วกี่ครั้ง แล้วพักไปแล้วกี่วัน หลังจากเมื่อ 2 วันก่อนมีรายงานข่าวที่ทำให้เด็กผีต้องปวดหัว เพราะลุค ชอที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา ดันได้รับบาดเจ็บอีกรอบบริเวณเอ็นหลังหัวเข่า ซึ่งไม่ใช่แผลเดิมที่เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้ และอาจจะต้องพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์ โดยล่าสุดทางออปต้าสื่อด้านสถิติและข้อมูลชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่า อาการบาดเจ็บที่แบ็กซ้ายชาวอังกฤษต้องพบเจอมาทั้งหมดในเส้นทางอาชีพการค้าแข้ง นับตั้งแต่เขาประเดิมสนามตอนอายุ 16 ปีนั้น ถ้านับรวมกันทั้งหมดจนถึงตอนนี้ มันจะทำให้ลุค ชอต้องพลาดการลงสนามเป็นเวลารวมถึง 1,675 วัน หรือประมาณ 4 ปีครึ่ง โอ้โห เจ็บยังไงวะนะพักไป 4 ปีครึ่งรวมกัน โอ้เยอะเกินลุค ชอ โดยอาการบาดเจ็บทั้งหมดทำให้ลุค ชอต้องพักรักษาตัวมากถึง 61 ครั้งตลอดการค้าแข้ง และช่วงที่พักไปนานที่สุดก็คือตอนขาหักในปี 2015 ที่ทำให้ชอใช้เวลารักษาตัวนานถึง 305 วัน ขณะที่อาการบาดเจ็บแฮมสตริงทำให้เขาต้องพักไปถึง 13 ครั้ง นอกเหนือจากนั้นชอยังต้องพักไปอีก 14 ครั้งเพราะอาการป่วยซึ่งเมื่อนับรวมช่วงที่เขาป่วยทั้งหมด รวมถึงตอนติดโควิดในปี 2022 ทำให้ลุค ชอต้องพักไป 126 วัน หรือประมาณ 4 เดือนหน่อยๆ โอ้โห นี่ขนาดป่วยก็ติดโควิดนะ มึงพักไป 4 เดือนเลย และถ้าเอาอาการบาดเจ็บทั้งหมด 1,675 วัน หรือประมาณ 4 ปีครึ่งของลุค ชอ มาแยกทีละส่วนก็จะพบว่าอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาต้องพักนานที่สุดคืออาการบาดเจ็บที่น่อง หน้าแข้ง ส้นเท้าจำนวน 491 วัน ตามมาด้วยอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าที่ทำให้เขาต้องพักไป 436 วัน ถัดมาคือฝ่าเท้าและข้อเท้าที่พักไป 287 วัน นอกจากนี้ยังมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะพักไป 66 วัน เจ็บขาหนีบกับสะโพกพักไป 65 วัน เจ็บแผ่นหลังส่วนล่างพักไป 29 วัน เจ็บหัวเข่าพักไป 23 วันแถมยังมีอาการบาดเจ็บอื่นๆที่ต้องพักไป 273 วันอีกด้วย โอ้โห มีตรงไหนบ้างที่ลุค ชอยังไม่เจ็บ เอาอย่างนี้ดีกว่า ศีรษะหน้าคงหน้าแข้งอะไร แผ่นหลังก็เจ็บมาหมดแล้ว เหลือเจ็บอะไรวะเนี่ย เจ็บโรคกระเพาะมั้ง ได้รู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย อยากให้ลุค ชอเข้าโปรแกรมเดียวกับวูล์ฟเวอรีนเลย ฉีดอะดาเมนเทียมเข้าร่างกายไปซะให้มันจบๆ กระดูกมึงจะได้แข็งแรงร่างกายมึงจะได้ฟื้นฟูเองได้อัตโนมัติ เจ็บอะไรมาแม่งเดี๋ยวก็หาย แบบนี้ไม่ไหวนะลุค ชอ เด็กผียังคงส่งกำลังใจให้หายเจ็บกลับมาไวๆแต่หลังจากนี้คงไม่คาดหวังอะไรอีกแล้วเพราะโอกาสที่ลุค ชอว์จะกลับไปเจ็บอีกแม่งมีสูงเหลือเกินได้รู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเด็กผีคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ